ส่วนหัวข้อวันนี้บทสรุปแจกเงินดิจิทัลที่เล่าเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้จะมีการประชุมบอร์ดแจกเงินดิจิทัลที่ท่านนายกเศรษฐาเป็นประธาน แล้วความชัดเจนน่าจะ จบในวันนี้นะครับถ้าจำได้คุณ อิสรีคุณอนัญพัทธ์จำได้ว่าวันที่17มิถุนายนผมก็พูดเรื่อง แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทแล้วผมก็บอกว่าระวังนะไอ้เรื่องแจกมือถือ แจกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นจุดตายเพราะว่าไปห้ามคนได้รับเงินดิจิทัลเนี่ยห้ามใช้บริการซึ่งคนทั่วๆไปก็มานวดมาทำเล็บมาอะไรเนี่ยก็เป็นคนทั่วๆไปที่มารับบริการ เขาขายตรงนี้ไม่ได้แต่ว่ายอมให้ มือถือขายได้เครื่องใช้ไฟฟ้าขายได้เนี่ย พอสายๆวันนั้นเลยไม่ทราบคุณอิสรีคุณอภัสจำได้ไหมสายๆวันนั้นเลยเนี่ยท่านนายกออกมาตั้งคำถามแล้วเอ๊ะจะขอทบทวนนะเรื่องมือถือ เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้ก็เลย เรียกว่า ถ้าเราพูดซะก่อนเขาจะประชุมกันเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับการประชุมในวันนี้นะครับอันนั้นก็เลยขออนุญาตพูดซะหน่อยในเช้าวันนี้นะครับทีนี้ถามว่ามันมีอะไร ชัดเจนมาบ้าง นะครับไทม์ไลน์ชัดขึ้นนะครับไทม์ไลน์
อืม
ในเรื่องการแจกเงินดิจิทัลจะชัดขึ้นครับท่านผู้ฟังครับวันนี้จะมีการประชุมบอร์ด
อา
นะครับแล้ว 24 กรกฎาคมท่านนายกจะแถลงใหญ่ นะครับแล้วก็วันที่ 30 กรกฎาคมเดือนนี้ ก็จะมีการประชุมครม.เอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีมติอนุมัติตรงนั้น เรื่องที่2คนมีสิทธิ์ เหมือนเดิมทุกประการนะครับท่านที่อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับน่าจะนับจนถึง 30 กันยายน 2567 นะครับแล้วก็รายได้ต่ำกว่า 70,000 บาทต่อเดือนหรือว่ารายได้พึงประเมินไม่เกิน 840,000 บาทต่อปียังมีสิทธิ์ได้รับแล้วก็ต้องมีเงินฝาก ในธนาคารพาณิชย์ทุกอันรวมกันรวมถึงธนาคารของรัฐด้วยเนี่ยไม่เกิน 500,000 บาทแต่ไม่นับ สลากออมสินไม่นับหุ้น ไม่นับพันธบัตรโดยเขารวบรวมยอดไปแล้วล่ะตั้งแต่ 31 มีนาคมเพราะฉะนั้นคุณอิสรีคุณอนัญพัทธ์ท่านผู้ฟังจะไปถอนไปเปลี่ยนไม่น่าจะทันแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็สินค้าที่ห้ามซื้อก็ ชัดเจนนะครับชัดเจนโดยมีการเพิ่ม โทรศัพท์มือถือกับเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมาสินค้าที่ห้ามซื้อก็ยังเป็นลิสต์เดิมๆนะครับสลากกินแบ่งไม่ได้ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อม ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมไปขึ้นเป็นบัตรกำนัลบัตรเงินสดไม่ได้ ซื้อทองคำซื้อเพชรพลอยอัญมณีไม่ได้น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ได้ก๊าซธรรมชาติไม่ได้ แล้วก็บางที่ก็ใช้คำว่าบริการไม่ได้บางที่ก็ระบุไปว่า ร้านทำผมร้านนวดร้านเสริมสวยไม่ได้นะครับและอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นว่า
อืม
วันนี้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะครับที่ชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือวง จำนวนคนครับจากเดิมเนี่ยเขาคาดว่าจะใช้สิทธิ์ทั้ง50ล้านคนวันนี้ก็บอกว่าคนใช้สิทธิ์ ดูจากโครงการที่ผ่านๆมาการแจกการช่วยเหลือที่ผ่านๆมานั้นคนมาใช้ โครงการแบบนี้ไม่ถึง 90% เพราะฉะนั้นจาก50ล้านคนก็ตัดคนเหลือ45ล้านคนทำให้งบรวมๆลดจาก 500,000 ล้านบาทเหลือ 450,000 ล้านบาทนะครับทำให้รัฐบาลเบาตัวขึ้นไม่ต้องไปเอาเงินธนาคารธกส.ที่ตั้งเอาไว้แต่เดิมตั้งเอาไว้จะไปเอาเงินธกส.ประมาณ 172,300 ล้านบาทมาใช้และที่ธกส.เขาก็ตั้งคำถามที่สหภาพของธกส.ก็ตั้งคำถามแล้วที่นักกฎหมายตั้งคำถามกันก็ไม่ต้องใช้ละรัฐบาลสามารถใช้วิธีบริหารจัดการ งบประมาณของปี 2567 และงบประมาณ 2568 ได้เรียบร้อยภายในวงเงิน 450,000 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในการประชุมก็จะมีความชัดเจนนะครับคุณอิสรีคุณภัทรว่าร้านเล็กแบบไหนนะร้านเล็กแบบไหนนี้ยังไม่ประกาศสักทีนะ
อืม
ได้ถึงจะได้นะครับที่ผ่านมาเราได้ยินแว่วๆว่าร้านเล็กๆเนี่ยแต่รวมถึงร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับแต่ต้องให้กระทรวงพาณิชย์กำหนด10วันนี้น่าจะ ชัดเจนแล้วก็ตัวสินค้าก็น่าจะกำหนดชัดเจนนะครับแล้วก็ผมได้ยินตัวแทนกระทรวงการคลังพูดเหมือนกับปุ๋ย
อืม
นี่ถึงแม้จะมี import content แต่ว่าเกษตรกรซื้อได้ซึ่งเดี๋ยวจะเป็น ความมีหลายประเด็นแหละไอ้เรื่อง import content เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับอันนี้ก็คือล่าสุดที่ชัดคือชัดประมาณนี้แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะแตกต่าง ไปจากนี้เท่าไหร่แต่น่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ชัดขึ้นนะครับทีนี้ คอมเมนต์เป็นแบบนี้ครับ ดูแล้วงงๆไหมคุณอิสรีคุณภัทรวันนี้ประชุมบอร์ดท่านนายกเป็นประธาน
อืม
แต่รออีก9วันไปแถลงคือแถลง24แล้วข่าวมันจะออกตั้งแต่เย็นนี้แล้วล่ะไปแถลงตอนนั้นมันจะมีอะไรชัดเจนหรือสับสนไปมากกว่านี้ ที่น่าสงสัยกว่านั้นคือ30 กรกฎาคมถึงประชุมครม.ทำไมแถลงก่อนประชุมครม.แล้วถ้าเข้าครม.แล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วจะยังไง นะครับ
อืม
ทำไมไม่ประชุมวันนี้แล้วพรุ่งนี้เอาเข้าครม.เลยแล้วก็แถลงเลยจะได้รวดเดียวจบไปเลยนะอันนี้ก็ดูงงๆนะทำไมดูเหมือนใจเย็นๆเนาะดูเหมือนใจเย็นๆดูเหมือนไทม์ไลน์จะไม่ค่อยสอดคล้องครม.เป็นแค่ ตราประทับหรือเปล่าเป็นแค่ตรายางเหรอ นะทำไมไม่เอาให้ประชุมครม.ให้เสร็จก่อนนะครับ ดูประหลาดเล็กน้อยแล้วอันนี้ถ้าเป็นโครงการหลักของรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะมาเร็วกว่านี้ก็น่าจะมาเร็วกว่านี้อันที่สองอันเนี้ยที่สุดท้ายประกาศว่าจะแจกแค่45ล้านคิดว่าคนจะใช้สิทธิ์45ล้านคนใช้เงิน 450,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เงินธกส.อันนี้ก็สะท้อนความสับสนของการสื่อสารเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังจำได้ก่อนหน้านี้ รัฐมนตรีบางท่านก็บอกยังไม่ได้ส่งกฤษฎีกาเลย บางท่านก็บอกส่งไปแล้วรอคำตอบอยู่นะครับมันก็เลยดูงงๆนะว่าตกลงยังไงและสุดท้ายบอกไม่ต้องส่งละเห็นไหมมันก็แปลว่าตอนที่หาเสียงเนี่ย
อืม
แหล่งที่มาของเงินอาจจะไม่ชัดเจนเนาะ ไม่ได้ศึกษามาอย่างจริงจังอย่างที่ไปหาเสียงจำได้ไหมครับเรื่องแหล่งที่มาของเงินเนี่ยเป็นเรื่องวุ่นวายมาก
อืม
เพราะมันเป็นเงินภาษีของรัฐที่แรกบอกไม่ได้กู้ตอนหลังมาจะกู้ตอนหลังจะไม่กู้
ค่ะ
จะไปเอาเงินธกส.เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะสะท้อนนะครับว่าตอนหาเสียงเนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเจนเรื่องนี้อย่างที่พูดเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าล่าช้าเนี่ยจะมาโทษ ภาครัฐโทษกระทรวงการคลังโทษสภาพัฒน์ที่เขาเป็นห่วงไม่ได้ต้องโทษพรรคเพื่อไทยเองที่เรียกว่าตอนนำเสนอมาเนี่ยไม่ชัดเจน
อืม
เนาะ ร้านเล็กที่ผมตั้งคำถามไปว่าจนป่านนี้ยังไม่ชัดเนี่ย ผมน่าเสียดายโอกาสแทนรัฐบาลนี้เนาะ คือวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ขนาดนี้ไม่เฉพาะประเทศไทยนะครับก็ต้องเรียนว่าทุกประเทศเผชิญหมดเนี่ย ถ้ารัฐบาลฉวยโอกาสว่ารัฐบาลแก้คนเดียวไม่ไหวเนี่ยต้องการสมองจากทุกภาคส่วน แล้วก็เปิดโอกาสให้คนมาร่วมแสดงความเห็นกันว่าไอ้โครงการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยควรจะแจกใครอะไรอย่างไรร้านค้าแบบไหนควรจะมีส่วนร่วมไม่มีส่วนร่วมเนี่ยผมว่ารัฐบาลจะได้คะแนนเนาะ เพราะว่าคนจะมีส่วนร่วมแต่จนป่านนี้ยังไม่เปิดอะไรมาเปิดนิดๆหน่อยๆเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับถ้า15นี้พอชี้แจงมาแล้วมันไม่ตรงใจหรือมันไม่เป็นธรรมอะไรบางอย่างเป็นคนร้องเรียนเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับไปทบทวนกันใหม่
อืม
นะอันนี้เราติงกันมาตั้งแต่เมษาละอันนี้เสียดายเนาะแทนที่รัฐบาลจะทำให้ทุกฝ่ายมีแนวร่วมเข้ามาเอาละทุกคนเห็นว่าวิกฤตเศรษฐกิจตรงกันแต่ว่าการแจกไม่แจกเนี่ยอาจจะเห็นต่างกันเยอะอย่างผมก็ต้องย้ำจุดยืนว่าผมก็ยังคิดว่าการแจกเนี่ยไม่สมควรแต่ในเมื่อเป็นนโยบายธงของรัฐบาลจะแจกก็แจกไปก็ภาวนาให้ผมผิดนะครับก็ภาวนาให้ผมผิดแล้วก็ ภาวนาให้นักเศรษฐศาสตร์ทั้งหลายผิดแต่ว่าในเชิงการสื่อสารผมคิดว่ารัฐบาลพลาดโอกาสทองถ้า15กรกฎาคมนี้บอร์ดตัดสินแล้วถ้ารัฐบาลยังคิดว่ามีเวลาจนถึง30กรกฎาคมที่เข้าครม.เนี่ยก็ใช้เวลา15วันที่เหลือเนี่ยให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ จัดรายการสดคนโทรเข้ามาถามคนโทรเข้ามาแนะนำคนโทรเข้ามาคอมเมนต์แล้วรัฐบาลก็รับไปปรับปรุงให้ดีเนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติภาพรวมเพราะว่าเที่ยวนี้ถ้าทำไปแล้วคนไม่เห็นด้วยเนี่ย มันจะมีปัญหาเยอะ มันจะมีปัญหาเยอะอันนี้ก็ต้องแชร์ท่านผู้ฟังตรงนี้ก่อนที่ คุณอิสรีคุณอนันต์พักก็จะชวนพักเบรกก็คือว่าในวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันมี2เรื่องด้วยกันนะครับท่านผู้ฟังเวลาผมไปบรรยายเรื่องวิกฤตทั้งหลายเนี่ยการจัดการวิกฤตเนี่ยมันคือการแก้วิกฤตเศรษฐกิจก็คือทำให้คนมีกินมีใช้เศรษฐกิจเติบโตและอีกเรื่องหนึ่งซึ่งซ้อนกันอยู่ก็คือการสื่อสารในภาวะวิกฤต ก็คือสื่อสารให้คนเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยทำถูกต้องมาถูกต้องมันมี2เรื่องซ้อนอยู่ และที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยโควิด -19 แล้วละที่เราพลาดกันก็คือว่าเราไปผูกทั้งการแก้ไขปัญหาและการสื่อสารไปเป็นเรื่องเดียวกัน ทั้งๆที่มันอาศัยคนละทักษะนะคุณอิสรีคุณนยพัฒน์
ค่ะ
ทักษะในการแก้วิกฤตเศรษฐกิจใช้คนที่มีทักษะทางด้านเศรษฐศาสตร์ ใช้คนที่มีทักษะด้าน macroeconomic หรือว่าเศรษฐศาสตร์มหภาคแล้วก็ทักษะทางด้านการบริหารจัดการ ส่วนทักษะในการสื่อสารในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยใช้ทักษะของการสื่อสาร คนละเรื่องกันเพราะว่าการสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยคือการสร้าง perception ส่วนการแก้วิกฤตเนี่ยเป็น reality เป็นความเป็นจริงแล้วเวลามันขัดแย้งกันเวลาไม่ไปด้วยกันเนี่ย perception ชนะ reality หรือการสื่อสารชนะ action จริงๆอันนี้ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลตระหนักถึงข้อนี้หรือเปล่าเพราะดูจากการตั้งไทม์ไลน์ดูจากการสื่อสารแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารัฐบาลยังไม่ให้ความสำคัญกับ การสื่อสารในภาวะวิกฤตเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นซึ่งเดี๋ยวจะกลับมาคอมเมนต์ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคุณอิสรีคุณอนันต์พัฒน์ครับ
ค่ะ
ค่ะเวลาที่ทำโครงการทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้คนหมู่มากนะคะการสื่อสารที่ชัดเจน
อืม
มันสำคัญมากๆเลยแล้วพอไม่มีการสื่อสารที่ชัดเจนออกมาบางทีคนต้องพูดกันไปเอง
ตีความเองเออ
เริ่มมีการสื่อสารคิดวิเคราะห์เอาเองมันกลายเป็นลักษณะการสื่อสารแบบ grape wine ค่ะเถาองุ่นเลื้อยไปเลื้อยมาเลื้อยมาเลื้อยไปอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรคือความคิดเห็นนะเริ่มสับสนแล้วนะคะดังนั้นเรื่องของการสื่อสารในสภาวะวิกฤตเรื่องของการรับมือกับ
อืม <laughs>
การสื่อสารการพูดคุยเนี่ยสำคัญมากทีเดียวอาจารย์คะเดี๋ยวพักกันสักครู่ดีไหมคะ
ดีครับ
เดี๋ยวมาต่อกันช่วงหน้าค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ เออ
เมื่อสักครู่อาจารย์ก็ย้อนไป
ค่ะ
บรรยากาศการสื่อสารแถวยุคโควิดว่าจริงๆมันต้องแยกกันนะเรื่อง
<chuckles>
crisis กับเรื่อง
อืม
communication เชิญอาจารย์ต่อเลยค่ะ
ครับผมขออนุญาตชอบประโยคสุดท้ายที่คุณอิสรีพูดมากเลยในภาวะวิกฤตหรือโครงการขนาดใหญ่ถ้าเราสื่อสารไม่ชัดเนี่ยคนเขาจะไปสื่อสารกันเอง อัน
อืม
พูดกันไปเรื่อยๆ
นี้เป็นประโยคเลย
ต่อเติมเสริมแต่งวิเคราะห์คิดไปเรื่อย
ใช่แล้วในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ที่คนก็เดือดร้อน
ๆค่ะ
คนประชาชนก็รอเงินเยอะเนี่ยนะครับก็ยิ่งคิดยิ่งกังวลเวลาวิกฤตเราก็จะกังวลเราก็อยากรู้เห็นอะไรปั๊บเราก็จะอ่านเราก็จะแชร์ถูกผิดว่าไปเพราะฉะนั้นความสับสนมันเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสนะครับเพราะว่ากว่าโครงการจะเริ่มก็อีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็ใช้โอกาสวันนี้ในที่ประชุมบอร์ด
อืม
เงินที่ดิจิทัล 10,000 นี่ท่านนายกเป็นประธานเนี่ยผมคิดว่าเคลียร์เรื่องนี้เลยนะเอาให้สื่อสารคนเดียวเลยท่านนายกก็ประกาศให้สื่อสารคนเดียวแต่ทุกทีก็เห็นหลายคนตลอดนะครับเนี่ยดูอย่างคอมเมนต์ที่เข้ามาตกลงปุ๋ยได้แล้วยาฆ่าแมลงได้ไหม
อืม อืม
ไปซื้อที่แมคโครโลตัสท็อปกรูเม่มา
อืม
ก็แม่มาเก็ตได้ไหมเรื่องพวกนี้ครับมันควรจะเปิดมาตั้งนานหลายคนวิจารณ์แล้ววันนี้รัฐบาลเอามาสรุปเนาะเสียดายผมยกตัวอย่างนะครับอย่างบอกมือถือกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยตอนที่เราตั้งคำถามตอนที่ผมตั้งคำถามเนี่ยผมตั้งคำถามเพื่อจะบอกว่าอ้าวแล้วคนที่เปิดร้านทำเล็บร้านทำผมร้านเสริมสวย เขารับเงินนี้ไม่ได้นะเขาก็เสียโอกาสเขาไม่เป็นธรรมกับเขายังไงแต่มือถือได้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะให้รัฐบาลตัดแต่อยากให้เปิดให้กับร้านที่ได้รับบริการด้วยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะพอให้
อืม
เหตุผลว่ามือถือกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีส่วนประกอบที่นำเข้าเป็น import content เข้ามาเนี่ยนะครับ import component เนี่ยอ้าวแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำในประเทศ 100% ได้ไหม อ้าวทำไมไม่ได้
อืม
อืม
เขาทำอะไรผิดนะหรือพัดลมบางยี่ห้อเวลาผมพูดตรงนี้ลอยเข้ามาเลย ใจบุญมากบริจาคเกือบจะเป็นพันล้านบาทให้โรงพยาบาลถ้าเราจำกันได้เนี่ยอ้าวของไทยแท้ 100% ชื่อยี่ห้ออาจจะเป็นญี่ปุ่นหน่อยเขาผิดอะไร เขาผิดอะไรนะครับหรือบอกปุ๋ยได้เพราะปุ๋ยจำเป็นต่อการทำมาหากินถึงแม้ว่าจะมีสัดส่วนการนำเข้ามีวัตถุดิบที่ต้องนำเข้ามาเป็น import content จำเป็นต่อการทำมาหากินแล้วถ้าเกิดพี่ไรเดอร์พี่วินพี่แท็กซี่ถามว่าอ้าวแก๊สน้ำมันก็จำเป็นกับผมนะครับเป็นปัจจัยในการทำมาหากินทำไมผมเติมไม่ได้ครับทำไมเกษตรกรซื้อปุ๋ยได้ครับต่างกันตรงไหนครับ
อืม
เห็นไหมครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่จุกจิกจุกจิกและถ้าเกิดอธิบายดีเนี่ยได้คะแนนเนาะ อธิบายไม่ดีก็เสียคะแนนเนาะเพราะคนได้เขาก็ชอบละคนไม่ได้ก็จะโกรธละ
อืม
เหมือนกับที่ผมตั้งคำถามว่าเวลาวัดเงิน 500,000 วัดหนี้ด้วยหรือเปล่า เนาะทำไมไม่นับหุ้นสมมุติว่าคนรวยๆไปซื้อหุ้นหมดแต่เงินในธนาคารมีอยู่ไม่ถึง 500,000 อ่ะได้ 10,000 นะ แต่ถ้าเรามี 500,000 มีหนี้บ้านหนี้คอนโดด้วยแต่ไม่มีหุ้นเลยเราไม่ได้นะ หรือคุณอนัญพัฒน์ซื้อสลากออมสินไว้20 ล้าน
อืม
แต่มีเงินในธนาคารรวมกันไม่เกิน 200,000 คุณอนัญพัฒน์ได้เงินนะ ผมมีเงินอยู่ 600,000 ฝากธนาคารแต่สลากออมสินไม่มีเลยผมไม่ได้เงินนะ
อืม ค่ะ
เรื่องเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็จะมีความละเอียดอ่อนอันเนี้ยน่าเสียดายน่าเสียดายนะครับ ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของเศรษฐศาสตร์คุณอิสรีคุณนภัส สิ่งที่รัฐบาลเอามาใช้ครั้งนี้ 450,000 ล้านเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส
อืม
opportunity cost
ค่ะ
ก็คือถ้าไม่เอาเงินก้อนนี้มากระตุ้นการบริโภค เอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
เศรษฐศาสตร์ก็จะถือเรื่องนี้เนาะเหมือนกับคุณอัญพัฒน์มีเงินอยู่100,000ถ้าไม่ซื้อ
ค่ะ
สินถ้าไม่ซื้อกระเป๋าไปซื้อลาบูบูได้ไหม
อะฮะอันไหนทำเงินกว่าอืม
หรือไปซื้อ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นโอกาสของเราเราเหมือนกันเรามีเงินเราจะเอาเงินไปเรียนหนังสือหรือจะเอาไปซื้อเสื้อผ้า เป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสงบรัฐบาลก็เช่นเดียวกันถ้าไม่เอามาแจกตรงนี้เอาไป reskill upskill ไปสร้างโรงเรียนไปดูแล คนจนที่มันตรงประเด็นได้ไหมหรือจะเอาไปลงทุนพัฒนาเมืองอื่นๆตามแนวทางที่ธนาคารโลกเขามีรายงานออกมาเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ย จากนี้ไปจะโต 2.7% ถ้าอยากจะโตเกิน 2.7% โต 3 กว่าเหมือนประเทศอื่นเนี่ย ต้องไปกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองอื่นๆเมืองใหญ่ๆเช่นเชียงใหม่ระยอง นครสวรรค์ขอนแก่นภูเก็ตตอนนี้ทุกอย่างมันมากระจุกที่กรุงเทพเกินไป ถ้าไม่ได้กระจายออกไปเนี่ยเมืองไทยโตไม่ได้ เห็นไหมเราเอาเงินก้อนนี้ไปทำได้ไหมอันนี้ก็เป็นแนวทางเรื่อง opportunity cost ซึ่งถ้าเปิดโอกาสให้คนมาคุยกัน รัฐบาลก็จะเห็นภาพตรงนี้ชัดขึ้น อีกประการหนึ่ง ก็คือโดยทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับคนการแจกเงินเนี่ยเป็นเงินสดดีที่สุดนะคุณอนุพัฒน์คุณอิสรีเพราะแต่ละคนเนี่ยมีความต้องการ
ใช่ <chuckles> ต่างกัน
มีความพอใจมีความรีบร้อนจำเป็นต้องใช้เงินไม่เท่ากัน
<chuckles>
เพราะฉะนั้นในเชิงทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เนี่ยเงินสดเนี่ยให้ utility หรือความพึงพอใจดีที่สุด กระตุ้นภาพรวมได้ดีกว่าต้นทุนน้อยกว่าเพราะไม่ต้องจัดการแต่แน่นอนรัฐบาลนี้ก็ชัดเจนละมีเงื่อนไขเพราะอยากจะให้เงินหมุนในชนบท อย่างน้อย1รอบ2รอบแล้วก็ต้องใช้ให้หมดภายใน6เดือน ก็คืออยากจะให้มันหมุนเร็วก็เป็นอีกวิธีคิดแต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้มีการถกเถียงกันอย่างจริงจังนะผมเองยังเห็นว่าการกำหนดเงื่อนไขโดยที่แอปอาจจะไม่พร้อมเนี่ยอาจจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องในเชิงเศรษฐศาสตร์ซึ่งวันนี้อยากให้บอร์ดท่านนายกเอาไปคุยกันครับก็ถ้าดูแล้วการหมุนรอบของเงินเนี่ยที่รัฐบาลท่านรัฐมนตรีเผ่าภูมิบอกว่ามันจะเป็นพายุหมุนเศรษฐกิจ3รอบ4รอบอะไรเนี่ย
อืม
ดูแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่านักเศรษฐศาสตร์ทั้งโลก นะครับรวมถึงสถาบันวิจัยเวลา IMF เวลา World Bank เขาประเมินเนี่ยเขาก็มองว่าหมุนรอบนิดๆทั้งนั้นอ่ะ
อืม
แล้วถ้าดูตัวเลขเก่าที่ตั้งแต่เราแจกมาหลายรอบแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้ คนละครึ่งเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4อะไรเนี่ยหลายๆเฟสมาด้วยกันเนี่ยเงินมันก็ไม่ได้หมุนเยอะ อย่างที่รัฐบาลอยากเห็นเนาะ อย่างถ้าจำกันได้คุณอนันต์พัฒน์คุณอิสรีจำได้ไหมครับชิมช็อปใช้ 20,000 ล้าน เราเที่ยวด้วยกัน 40,000 ล้านเราชนะ 300,000 ล้านม33เรารักกันแสนล้านรอบนั้น 460,000 ล้านบาท คนละครึ่งเนี่ยครั้งแรก 33,000 ล้านบาทครั้งที่2 66,000 ล้านบาท ครั้งที่3แสนล้านบาทครั้งที่4 200,000 ล้านบาทรวมแล้ว 399,000 ล้านบาทรวมทั้งหมดที่เราแจกแบบเนี้ย 859,000 ล้านบาทมันหมุนนิดเดียวนะครับมันหมุนนิดเดียวทีนี้เราเอาไปเอาตัวเลขเฉพาะ 90% ที่คนมาใช้เงินแต่เราไม่ได้เอาตัวเลขเศรษฐกิจหมุนตรงนี้มาประกอบด้วย อันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และที่สำคัญที่สุดที่กังวลที่สุดเลยเพราะอันนี้เป็นนโยบาย เรือธงภาครัฐก็คือแอปทางรัฐครับ
อืม
อันเนี้ยผมก็ถามไปตั้งถ้าจำได้นะคุณอิสรีคุณพัฒน์ถามไปเมื่อวันที่17มิถุนายนว่าเอ๊ะทำยังไงเหรอเพราะว่าแอปทางรัฐเนี่ยเป็นแค่ประตูไปสู่จุดต่างๆเท่านั้นเองนะเขาแค่ตรวจสอบว่าเรามีตัวตนจริงเป็นตัวตนถูกต้องเพื่อจะเข้าไปถึงการใช้เงิน การใช้เงินที่กำหนดเงื่อนไขยุบยิบยุบยิบต้องอยู่อำเภอเดียวกันอันนั้นได้อันนี้ไม่ได้รอบหนึ่งร้านแบบนี้ได้รอบสองร้านแบบนั้นได้เนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยแอปทางรัฐไหวหรือแอปไหนมารองรับ
อืม
ยังไม่รู้เลยนะครับยังไม่ได้ยินเรื่องนี้เลยแล้วเรื่องนี้สำคัญที่สุดเพราะว่า 450,000 ล้านบาทถ้าแอปไม่ดีขึ้นมาเนี่ย
อืม
ถ้าล่มทั้งระบบเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันเนาะเราไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะแล้วดูไทม์ไลน์ที่ประกาศออกมา กรกฎาถึงธันวากรกฎาถึงกันยาจัดซื้อจัดจ้างและประชุมเชิงปฏิบัติการนี่ไม่รู้จัดซื้อจัดจ้างหรือยังนะครับเพราะว่าไทม์ไลน์คือกรกฎาคมถึงกันยายนกรกฎาคมถึงธันวาคมดำเนินการพัฒนาและทดสอบระบบ
อืม
ถึงธันวา67ดำเนินการพัฒนาและทดสอบระบบ แต่จะเริ่มใช้ตุลาคม2567ถึงมีนา2568อ่ะ ถ้าเกิดระบบมันไม่พร้อมอ่ะเพราะว่าในไทม์ไลน์ธันวา67ยังแค่ดำเนินการพัฒนาและทดสอบระบบ ถ้ายังพัฒนาและทดสอบระบบไม่เสร็จจะใช้ได้เหรอครับตุลาคม อันนี้เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงที่สุดและที่กลัวที่สุดผมคิดว่าคนที่ดูแลเรื่องความโปร่งใสก็น่าจะกลัวผมก็กลัว สมมติมีสักล้านคนอ่ะ เขาไม่มารับอ่ะ
อืม
แต่มีการประกาศว่ารับไปแล้วอ่ะ
อืม
อ่าจะไปอยู่
อืม
เรากำลังพูดถึงเงินหมื่นล้าน
ไหน <chuckles>
ค่ะ
อืม <chuckles>
ใครตรวจสอบ
อืม
ใครตรวจสอบเพราะที่ผ่านมาโครงการตั้งแต่สมัยลุงตู่เนี่ย800,000 กว่าล้านเนี่ยก็ไม่เห็นมีการมารายงานว่าถูกต้องใครตรวจสอบก็ไม่รู้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมเรียกร้องนะครับ
อืม
ว่าสมัยนู้นเนี่ยที่ใช้จ่ายกัน800,000 กว่าล้านก็ต้องตรวจสอบนะเพราะผมเชื่อว่า มีโอกาส ที่จะผิดพลาดได้ ถ้าผิดพลาดเราแก้ไงแล้วแอปทางรัฐอันนี้ไหวเหรอครับ 450,000 ล้านบาท ทำอย่างไรอันนี้เงินของเราทุกคน
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากว่าคณะกรรมการชุดนี้ครับเอาเลยครับผมว่าลองดูซิว่าลองปรับเรื่องต่างๆเหล่านี้ นะครับทำอะไรอย่างไรได้บ้าง เพราะเดี๋ยวมันออกมาแล้วอะไร นึกออกไหมไปทำผมไม่ได้แต่มัดจำคอนโดได้
อ่า <chuckles>
เพราะคอนโดนี่ไม่อยู่ใน list ต้องห้ามนะแต่
อืม
ค่ะ
เสริมสวยทำเล็บอยู่ใน list ต้องห้ามนะมันจะฮือฮาแค่ไหนเอาไปไอ้บริการนี่รวมค่าเรียนพิเศษไหม
อืม
อืม
จ่ายหนี้นอกระบบได้ไหม
อืม
จ่ายหนี้นอกระบบเนี่ยผมอยากให้จ่ายได้นะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะสมมุติเราเป็นหนี้นอกระบบ10,000เนี่ยถ้าเราไม่ใช้เนี่ยแป๊บเดียวมันจะ 20,000 30,000 40,000 ต้นทุนดอกเบี้ยมันสูงนะ
อืม
ถ้ายอมให้คนได้รับเงินเอา 10,000 บาทดิจิตอลเนี่ยไปใช้หนี้เนี่ยจะลดต้นทุนดอกได้มหาศาลเดี๋ยวเขากลับมาบริโภคเอง เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้หวังว่าวันนี้ในที่ประชุมบอร์ดเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่ท่านนายกนั่งหัวโต๊ะเนี่ย น่าจะคุยกันแล้วก็ใช้เวลาที่เหลือจากวันนี้ต้นไปเนี่ยสื่อสารเยอะๆครับสื่อสารในภาวะวิกฤตเนี่ยผมว่าจัดรายการที่กรมประชาสัมพันธ์ของ NBT ก็ได้ของอสมทก็ได้จัดเยอะๆให้คนแสดงความเห็นเยอะๆจะได้รวบรวมความเห็นของประชาชนเพราะท่านไม่มีทางเข้าใจประชาชนได้ดีเท่ากับประชาชนเองหรอกนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากจะเสนอครับ
อืม ค่ะเรามาสรุปประเด็นรวบรวมแล้วส่งไปให้เลยดีไหม
<laughs>
<laughs> มันหลายมิตินะ
<laughs> ก็ดีนะครับก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีมันมีหลากมิติมากๆเลยครับหลากมิติมากๆเลยครับ
เออ ค่ะ ค่ะทั้งในแง่ของการคาดการณ์ที่นักเศรษฐศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเองประเมินว่าได้หนึ่งรอบนิดๆแต่ทางคนที่เขาดูแลเรื่องนี้เขาบอกโอ้หลายรอบ
อืม
มุมมองตรงนี้ต่างกันแถมยังมีเรื่องของความโปร่งใสความชัดเจนความเท่าเทียมของผู้คนในสังคมเรื่องเทคโนโลยีอีกอะจะจบอย่างไรจับตากันต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์เกษมสันต์
ค่ะ
วีระกุลค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ